โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับอยู่ผม สอง เก้า เก้า x เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มากับตัว คอเด็ดนะครับก็คือเอ้ยดูดิเหมือนเหมือนแบบอันนี้ปะช่องของต่างประเทศนะครับ ที่เขาชอบเล่นคอเด็ดนะครับแล้วก็ใส่ ผ้าโพกหัวแบบเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่อง เจ อาร์ เอ็ม ป่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันอ่ะคืออันนี้ผมก็ชอบนะผมก็เลยมาลองเล่น อ่าเอามาลองเล่นดูนะครับคือมันเฟี้ยวดีอะคอเด็ดแล้วก็มี ไอเนี่ยผ้าไอเนี่ยสีเหลืองนะเฟี้ยวดีนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดู perk เลยนะครับ perk ก็ อันนี้ก็จะ เป็น perk ที่แบบฮิวให้เพื่อนนะครับฮิวฮิวแบบไวๆให้เพื่อนเลยนะก็คือ perk เนี่ยนะครับด้านบนจะเห็นจะเห็นเพื่อนที่เจ็บเนี่ยเป็นอ่าเป็นระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรนะครับก็คือเห็นไกลมากนะครับเห็นทั่ว map เลยมั้งเนี่ยนะ ก็คือเห็นไกลจัดนะครับถ้าใครบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็ perk ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสมุดนะสมุดเนี่ยต้องเก็บได้ในห้าโทเค็นนะครับแต่ละโทเค็นเนี่ยจะให้ความคืบหน้าโบนัสบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ ฮิวไวจัดๆนะครับแบบว่าถ้า skill check เด้งขึ้นเนี่ยคือแบบหลอดเกือบเต็มอ่ะประมาณนั้นนะครับหลอดเกือบเต็มถึงครึ่งเลยมั้งหนึ่งโทเค็นกับสองโทเค็นแรกเนี่ย มันจะ ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับมันจะทำให้หลอดลดก่อนนะถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยว เราไปลองดูกันในเกมมาเลยครับ ก็ก่อนจะไปนะก็ฝาก กด Like กดแชร์กด subscribe คนละหนึ่ง Like ด้วยนะครับทุกคน มาแค่ผมก็เข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่พำนักของสล็อป เอ้ยกระตุก โอเค ด่านนี้ ด่านตัวไอป่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะยาวอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่า perk ด้านบนสุดเนี่ยมันจะเห็นได้ทั่ว map หรือเปล่านะครับหนึ่งร้อยโอ้โหเห็นเห็นปะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรอ่ะ ไม่เห็นได้ไงเหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนจะไม่เป็นงานเท่าไหร่นะคนเนี้ยเดี๋ยวผมไปรอช่วยดีกว่า โอ้โห วินวอล์ก โบ๊ะ โหจุดติดเลือดด้วย สวย ไปต่อเลยเพื่อน เราเองก็ได้นะ ไม่เอาอ่ะเอาเพื่อนนะ ยาวๆเพื่อน อ๋อไม่ลงเม็ดเหม็นเหรอ รู้ด้วยว่าผมมา อ๋อเจ็ดสิบสองไม่ได้ ข้ามหน้าต่าง โอ้โหมีกั้นหน้าต่างด้วย ขยับไปก่อนแล้วกัน ข้าม ไม่เอาผมละ สวยเพื่อนเล่นไปแต่ว่าห้องวีนะตรงเนี้ย วิ่งยาวๆ โอ้ผมจะได้ฮิวปะเนี่ย แป๊บนึงเพื่อน ว้ายมันมา อ๋อ โอ้ยังไม่ได้สักสแต็กเลยนะ ผมไม่มีโอกาสได้ฮิวเพื่อนอะ น่าจะมานะผมว่า กระทืบเครื่อง ชี้หายแล้วเพื่อน เอาผม ตามมาแล้ว อ้าวไม่หลงวะ โก้ ข้าม กลัวไม่เชื่อ นึกว่าจะกลัวกลัวอยู่เขาเดินหลบเมื่อกี้ สามเครื่องโอ้โหนี่ผมยังไม่ได้สักสแต็กเลยนะเนี่ย ทันปะวะ ไม่น่าทันอะ กลับมาแล้ว โอ้โหตายยาก กดไปแล้ว น่าจะกดพอดีตอน ตอนเขาฟันพอดีอะ อ๋อยืนเฝ้าเลย <laughs> ไม่มีแทงหลัง อุ้มได้ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอลุง บอลรถถามไม่มีลุง ไม้ ไอ้เหี้ยไม้ ไม้ไม่มีสักแผ่น โอ้โห ให้ตายเถอะ ฝั่งนี้ไม่มีไม้นะครับ บล็อกหน่อยเพื่อน ไม่ใช่มันตามผม สวย ตรงนี้มีไม้ เพื่อน โอ้ เกือบ อุ้ย ติด โอ้ จบเลย เพื่อนอย่ามาพับนะ ไม่ได้ อือหือเพื่อน เพื่อนได้วิ่งมา โอเคครับผม จี จี เดี๋ยวไปต่ออีกเกมหน้าเลยนะ เกมนี้ เกมนี้ไม่ได้สัก stack เลย <laughs> ไปครับผม จี จี มา โอเคครับผมก็เกมที่สองนะ เกมแรกนี่แบบ ไม่ได้สัก stack <laughs> เพราะมัวไปแบบ มัวแบบไปจุก เกมนี้ก็ขอปั่นก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยกดเฟส กดเฟส เพื่อนกดเฟส ชี้หายแล้ว โดนกดเฟส อื้อหือ โอ้โห ไม่ได้ ติดรั้ว อุ้มมาล็อกเครื่อง อยู่ไหนวะ แอบมองอยู่วะเนี่ย เพื่อนมันนี่ฮิวให้ มา อ่า เนี่ย ปึ๊บ อ่า ขีด ขีดมันจะหายนะ ช่วง stack แรก stack สองนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเป็นสามสี่นะ มันจะเริ่มมาอีกดิ อีก skill check นึง ขอละ skill check มา มาแล้ว โอเค เนี่ย ดูดิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ บอกเลย ถ้าครบห้า stack นี่แบบน่าจะเยอะอยู่อะ เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนมานี่กูฮิวอย่างเดียวอ่ะวันเนี้ยเพื่อนมานี่ มันไม่ตามมาแล้วเพื่อนมันอยู่หลังบ้านเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตามก็เหี้ยแล้ว เอาไม่มีไม้ด้วยว่ะตรงเนี้ย ตามมาวะ ไม่รู้ฮิวก่อน ขอฮิวก่อนละกัน โอเค อุ้ย ไม่ทัน เข้าบ้าน โอ้ยออกไปได้เฉย เพื่อน สวยแล้ว อ้าว ส่องไม่เข้าได้ไง ไลบอลเหรอ <laughs> โทษทีเพื่อนขอฮิวก่อน โอเคฮิวเสร็จพอดีโอ้โห กล่องม่วงใช้ฮิวได้สองครั้ง ตอนนี้เรามีสาม stack นะครับ เหมือนเพื่อนจะโดนนะ skill check มาแล้วสี่ stack นะครับ บอกเลยว่าฮิวอย่างไวไม่ใช่ฮิวไวดิ มันเด้งแรงนะครับ เด้งแบบเด้งโคตรเยอะอะ แล้วมีคนจุดบูน จุดโทเทม เอาจะเสร็จแล้วนะเนี่ย อุ้ย ตกใจ อ้าวทำไมเพื่อนวิ่งงั้นน่ะ ใครหลุด เพื่อนหรือผม น่าจะเพื่อน ไปไหนกันหมดวะ อ้าว อ๋อออกหลุม ออกหลุมไปหนึ่ง เฮ้ย อย่าบอกมีโนวันไม่เอานะ ยัง เฮ้ยอ้าว ใช่รีบบอกรีบบอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวหลุมปิดเฮ้ยหลุมปิด ตายยากใช้ไปแล้วด้วย ชิบหายเพื่อนเปิดประตูไหน ไม่ใช่ประตูนี้ ชิบหายแล้ว ไม่ได้ออกกับเพื่อน ต้องไปออกหลุม ต้องไปออกหลุม อุ้ย ช่วยหยุดหยุดเดินเฉย ช่องทางนี้เปิดแล้ว อ้าวกูรอดได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะ หลุมอยู่ไหน อ้าว รอดได้ไงวะ <laughs> งงเลย ไหนวะใครไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใครครับผมจีจี โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ ไม่ได้ค่อยให้ดู perk ที่เอามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมแรกก็เก็บไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด Like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ